ที่ระลึกไว้กันด้วย โอ้ มื้อนี้อีกเนาะ
เออนี่เพิ่นผู้สวดมนต์พุทธาภิเษกนะ
อันนี้พุทธาภิเษกไอ้บวชชีพราหมณ์นี่ตัวนี้
บวชชีพราหมณ์พุทธาภิเษก
เฮ้ย อย่าฝ่าไปฝ่าไปแป๊บนึงขอขอลง YouTube ก่อน
เสกพระประธานในโบสถ์นั่นละ
บ่อ๋อ อย่าฝ่าได้อย่าฝ่าได้แป๊บนึงเด้อ เออมาฟังอาจารย์ไอ้ ไอ้เพิ่นเว้าเนาะเออคืออยู่ว่ะ ไม่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะจนเฒ่าปานเนาะแม่นบ่
ก็บ่แล้วเกิดมาเฮาก็บ่เคยพ้อ
เนาะบ้านเฮาเนาะเออสำหรับบ้านเฮาเนาะคือว่า
บ่เคยได้เฮ็ด
แม่นบ่เคยได้เฮ็ด
ควายมองตัวไปปิดทองข่อยก็ติดเนี่ยจังซี่ แต่ว่าบ่ได้ร่วมพิธีเขา
แม่น
ก็คือติดตามมันมี
เออเฮา
มีงาน
เออเฮาก็ไปคือกันติดต้อง
มีงาน
บ่ได้บ่ได้ร่วมพิธีเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวลาในจุดนั้น
บ่ บ่ครับ
เออเฮาก็เฮาเฮาก็ไปอยู่เฮาก็ไปคือกัน
เออนั่นล่ะ
เฮาก็ไปปิดทองลูกนิมิตไปเฮ็ดบุญนู่นนี่นั่นนำกัน
เพิ่นติดจังซี่นะปิดทองทาง
คือพิธีแบบนี้มันสิมีอีกประมาณคันแม่นบ้านเฮาก็อีกประมาณสองร้อยปี
โอ้แม่นแม่นเนาะ
จนกว่าโบสถ์นี่สิพังแต่เฮาเกิดอีกสามเที่ย
ตายอีกจักเทื่อละ
สามเที่ย
มันสิได้เกิดบ่ล่ะ
จักแล้วก็บ่ฮู้หรอก
เออได้
แต่ว่าก็บ่เห็นเพราะว่านี่มันก็จบแล้ว
เออแม่นเด้อ
เออ
ชาตินี้เฮาก็สิได้พ้อ
ปานนี้อีกลูกหลานเหลนหลอนเฮาคันเพิ่นสิเฮ็ดใหม่อีกก็อีกสองร้อยปี
อีกสองโอ้
จนกว่าโบสถ์มันสิพังลง
โอ้
เขาจะเสียขึ้นมาอีก
แม่นแม่นโอ้ยอันนี้ต้อง
เฮาบ่ต้องเสียใจดอกเพราะเฮาบ่อยู่เบิ่งปานนั้น
เออเกิดเป็นชาติแล้วล่ะซ้ำนี้
เพราะว่าอีกสองร้อยปียังสิพัง
โอ้ อ่าโอ้ยมาฟังไอ้อาจารย์เพิ่นบอกเนาะประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าเฮากับเฮาน่ะคือว่าเฮามีบุญ
เออมีบุญเนาะ
มีบุญ
แดงไอ้
ที่เฮาได้เห็นที่เฮาได้
สายแดงแบ่งแบ่งให้ข่อยไปใส่บ่นี่
เออบ่บ่ได้โอ้
เนี่ยเออ
ว่าคันเฮาบ่
หายไปใส่บ่นี่
ว่าคันเฮาบ่มีบุญนี่เฮาก็สิบ่ได้มาร่วมพิธีมาเห็น
เนาะ
จังซี่
เออแม่นอยู่
ว่าวัดหนึ่งมันจะมีอยู่ครั้งเดียว
วัดหนึ่งกันบ่โอ้โอ้แม่นอยู่
ที่ฟังลูกนิมิตสองบทสวดเนี่ยมันสิมี มันสิบ่ได้เฮ็ดดู
โอ้
แต่นี่ก็อีกร้อยปี
อีกร้อยปี
เฮาสิได้พูดแล้วลูกหลานเฮา
แม่นแม่นถือว่าเฮามีบุญนี่เด้เฮามีว่าเออเฮามีบุญเฮาได้เห็นเลย
เพราะว่าเฮาเกิดมานี่สี่สิบเจ็ดปี
เออ
ปี
แม่น
เราเพิ่งเคยเห็น
จักปีแล้วตอนนี้ครับ
เป็นสี่ปีแล้ว
พี่
งอกแล้วงอก
งอกแล้วเอาเอออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จอยเพิ่นเนาะ
หมู่กัน
หมู่กันครับ จนจนปานนี่แหละเนาะว่าก็เฮาเฮาอยู่หลายเนาะปานเนาะ
แต่สมัย แต่ว่า โบสถ์หลังเก่าเนาะ
เออแม่น
โบสถ์หลังเก่าเขาจำได้ประมาณว่าช่วงนั้น
สายแดงเอาไปใส่วะ
น่าเสียอยู่ได้หาหาขวบ
เออแม่แม่นเนาะสมัยนั้น
เคยเห็นเพิ่น
มาตามหาคน
เพิ่นยกโซฟา
เออ
โบสถ์หลังเก่าน่ะ
เนาะเออแม่น
เพราะว่าตะกี้หมองนี้มันสิมีต้นบักม่วงไงอยู่นี่เนาะ
เออแม่นแม่นเอ้ย
มันสิมีต้นบักม่วง
แม่นแม่นเฮาเลยจำได้
แต่เฮาเป็นเด็กหน่อยหน่อย
แม่นแม่น
เฮาเคยได้มาเรียน เห็นเพิ่น
แม่นเออ
เฮ็ดอยู่สมัยนั้น
เออสมัยนั้นเนาะ
มันโดนแน่
เออแม่นโอ้ยโดนอีหลีเด้เนาะจนว่าเพิ่นเอาไอ้ต้นบักม่วงต้นนี้ออกตะกี้เฮาได้มาเก็บอยู่คือว่าล่ะสมัยนั้น
มันสิมีต้นบักม่วงอยู่นี่แต่เฮาเป็นโอ้ยมันก็ สี่สิบกว่าปี
โอ้ยแม่นอีหลีเด้โดนเลยเด้อาจารย์
โบสถ์สมัยตะกี้สมัย
สมัยก่อนเจ้า มีบวช
สมัยอัน
มีกบหมกม่วงอยู่นี่
เออแม่นแม่นแม่นทันมึงทันอยู่บ่
สมัยพ่อใหญ่ที่เฮาสมัย
เอาท่านเลยเนาะ
ทันบ่
สมัยพ่อเฮาเฮาน่ะพ่อใหญ่ว่อนพ่อใหญ่หยังเพิ่
เก็บบักม่วง เก็บบักม่วง
เออ
นหาเงินมาเฮ็ดตะกี้น่ะนะ
เออแม่นแม่นเนาะสมัยนั้นเนาะ
ซุ่มของพ่อใหญ่
เออเก็บบักม่วง
เออมึงเจ็บบ่มึงทันอยู่บ่สัตว์
ว่อนซุ่มเขา
เอา
เออ
สมัยก่อนอยู่โรงเรียนกับอยู่นี่มีบักม่วง
เออแม่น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 
โบสถ์หลังเก่า
เออ
เก่าก่อนหลังนี้ ก่อนสิมาบูรณะเป็นหลังนี้สมัยตะกี้พวกเขาพ่อใหญ่ว่อน พ่อใหญ่ หลายหลายคนพ่อใหญ่ไหวพ่อใหญ่ว่อนพ่อใหญ่หยังตะกี้เพิ่นเฮ็ด
เออ
ไว้
ผ้าป่ามาสร้างมาหยัง
รุ่นแรกๆปีลาดพวกนี้ละ
เออ เออพ่อใหญ่รัฐพ่อใหญ่หยังคนตะกี้สมัย
เออ
รุ่นแรก
ตะกี้น่ะนะ
เอ อแม่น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 
เออก็จังว่า
ๆแรก
ก็เป็นเป็นผู้ ถ้าแต่เฮาก็สืบทอดต่อเพิ่นเฮ็ดมาเรื่อย
สืบสืบทอดมาเรื่อยๆเนาะ
ๆแรกๆมี มีว่อนเหรอปีลาดพวกนี้
ๆเออมีพ่อใหญ่ว่อนพ่อใหญ่หยังหลายคนอยู่สมัยตะกี้เออ
ปีลาด
อื
พ่อใหญ่
สมัยเก่า
พ่อใหญ่ว่อนพ่อใหญ่รัฐซุ่มพ่อใหญ่กาพ่อใหญ่
ม
แม่นอยู่แม่นอยู่
อิหยังก็พ่อใหญ่ไหวเนาะตะกี้เนาะ
แม่น
เออโอ้สโอ
รุ่นแรกๆ
้รุ่นยุคแรกๆเพิ่นแม่นเนาะ
เออเพิ่นก็ที่ว่าเพิ่นหาเงินมาสร้าง
ครับครับผู้ใหญ่ยังไงที่เราอยู่ เราอยู่บางว่อนแม่ เขาผู้ใหญ่ก่อน
พวกเขาอ่อน
โอ้หลาย
ผู้ใหญ่
พ่อใหญ่บ้านสวนนั่นแหม
เออนั่นแหละครับ
พ่อใหญ่
เออนั่นเราซื้ออย่างผู้ใหญ่
พระสมบ่
เออพ่อใหญ่สมน่ะพ่อใหญ่บ้านสวน
เออ
เออเสียวุฒิเราบอกผมอยู่
กับแม่ใหญ่ไลเนาะ
เออพ่อใหญ่บ้านสวนน่ะนะ
เออเสียวุฒิเราบอกผมอยู่
เอ
นั่นล่ะ
เฮ็ดโบสถ์สมัยนั้น
อ
แม่น
แต่ว่าตอนเพิ่นเพิ่นยกช่อฟ้านี่เฮาคิดว่า เฮาว่าเฮาเคยได้เฮาได้เห็นหรือว่า หรือเฮาฝันบ่
ได้ก็
มันโดนแฮงเด้แต่ว่าตอนเฮาตอนก่อนที่เฮาสิเข้าโรงเรียนเด้เฮ้ย
โอ้โดนแฮงเนาะ เนาะแม่นแม่น
เพราะว่าแต่ว่าเฮาเห็นเราไปเฮ็ดอยู่นี่ ช่วงสมัยนั้นแต่มันโดนแฮงแล้ว
แม่น
เออมันหลายปี
โอ้หลายปี
ก็โอ้ยก็ประมาณสี่สิบ
<laughs> เนาะ
ยังว่าได้พากันยัง้ว่าได้เฮ็ดบูรณะใหม่ขึ้นมา
โอ ครับเออ
แต่ว่ามันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพิธีใหญ่จังซี่
สมัยก่อน
เนาะเราบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
มี ม่วงแล้วผม
เออมันมันมันบ่ได้เป็นพิธีใหญ่จังซี่มันบ่ได้เป็นพิธีที่สมบูรณ์แบบใหญ่แบบนี้
เออ ครับ ผู้เฒ่าที่บ่เห็นนี่เพิ่นก็จนว่าเสียไปเบิดเนาะเพิ่นเอ่อถือว่าเรายังมีบุญวาสนาคือว่าเด้อถือว่าดีเลย เออครับมื้อนี้มา ไอ้สัมภาษณ์ไอ้จารย์จอยเนาะอืมเออ
เอาขายอยู่บ่เย็น
<laughs> เอาถ่ายตัวดิ
เอาว่าไอ้ไอ้คน
ไว้เลย ครับเพิ่นมาให้ความรู้เด้อเนาะอันนี้ครับอันนี้
บ่บ่บ่แม่นความรู้โง่ซื่อๆโง่
<laughs> อันนี้ช่องไอ้ช่อง YouTube เนาะไปลงช่อง YouTube สร้างฝัน Studio ครับเอ่ออันนี้ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องครับพี่น้อง
คุยซื่อๆคุยซื่อๆบ่ฮู้เด้อครับบ่ฮู้โง่ซื่อๆ
อืม <laughs> เออครับเออเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะเออก็ประมาณนี้แหละครับ
คุยสู่กันฟัง
อันนี้ครับไอ้จะวัดเนี่ยก็วัดไอ้ศรีรัตนารามครับ
เรียนเชิญท่าน
บ้านหัวดอน
นายก
ตำบลผือฮีอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ
วิเชียรสมบูรณ์ครับ ได้มาถวาย
ครับ เดี๋ยวอยาก
แต่หลวงพ่อนะครับเชิญผู้ใหญ่บ้าน
เฮ็ดคลิปเป็นที่ระลึกไว้ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เชิญท่านที่เรียนเชิญครับ
เออ ครับ
ก็มาตามจำนวนนะครับ
เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเป็นไว้ที่ระลึกไว้เนาะพี่น้องบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะไอ้มื้อนี้ยามค่ำคืนเนาะเออประมาณนี้แหละ
เรียนเชิญครับ
ครับ เดี๋ยวขอจักสิบนาทีก่อน <laughs> ทำไอ้คอนเทนต์ก่อน <laughs>
ให้ยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างกันไปแป๊บนึงสอด
เออยังไปยังพุ่นได้อยู่บ่เป็นหยัง
เออแบบ สอดภาพไปในสอด อ้าวบ่เป็นหยังบ่ อืม
ย่างเขาไปทายของ
อืมครับประมาณนี้ได้อพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องเฮาหลายครับ อีพ่อแม่หลายครับมาจากบ้านไกลเรือนเคียงมาเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ยรอบปวดก็เสีย หลายแห้งเด้อนี่ อีพ่อแม่ข่อยหลายครับ <laughs> เอา บวชชีพราหมณ์ โอ้แม่นหน่อยๆตัวนี้ครับพี่น้อง อืม โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้รอบโบสถ์เนาะครับมื้อก็คือ เสร็จสิ้นพิธีการเนาะพี่น้อง อืม โอ้ยหลายตัวนี้ว่าหน่อยๆตัวนี้ครับ อืม ครับขออนุญาตเก็บ เป็นที่ระลึก
ฮะ
บ่เคยเห็นก็ได้เห็น
เนี่ยก็เอาขึ้นไปก็ได้ ว่าบ่มีคนไหนนี่กล้องบกวงจรมีแต่ของเฮานี่
เออครับขออนุญาตเด้อ
เจ้า นี่กล้องอยู่นี่บ่ได้มีไผเฮากับให้เพิ่นไปบูชานี่อยู่บ่บ่ได้มีพระได้พระอยู่ทางลุ่ม
อืมประมาณนี้เด้อพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ ครับขออนุญาตได้เข้ากล้องให้เป็นเกียรติให้ท่านชัยนะครับช่อง YouTube ไป
เมื่อย ค่ะ
YouTube สร้างฝัน Studio ครับคุณเนี่ยครับขออนุญาตหน่อยเด้อครับโอ้คือม่วน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตระกูลนี้มีแต่คนหน้าตาดีครับเด้อ บ่อยากพาก <laughs> เออครับโอ้เป็นเกียรติหลายๆเด้อครับเด้
ค่ะ
อขอบคุณหลายเด้อครับผม <laughs> โอ้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยจะเป็นเป็นการเป็นงานครับนะครับวันนี้ครับโอ้สำรวมคักเนาะเจ้า <laughs> โอ้ยแม่นไอ้ชีวิตจริงเจ้าอีบ่เจ้าคือสำรวมเด้อ
แม่นจ้า จ้า
โอ้ขอบคุณหลายเด้อ
จ้า
โอ้ <laughs> เออ
ไป
อืม
บ่ได้เฮ็ด ล้นเติบเลยอะ แต่เขาบ่มีเวลาไงอย่างนึงเขาเขาอยู่กรุงเทพอะเขามีโอกาสแต่ว่าเขาสิได้ไปพ้อแบบ
กองอำนวยการ
แม่น ปิดแนวนี้ก็ยากแน่อยู่เด้ ตอนที่
อ่ะ อืมอ่ะ
ก็ยังบ่ค่อยได้
ครับผม ครับฝากช่องเออขออนุญาตปิดคลิปน้ำไว้เบื้องหันกับมาน้ำลาดนี่แหละ ครับ อ่ะปิดคลิปให้เนี่ยอาจารย์ฝากช่องให้เนี่ยอาจารย์สร้างฝัน Studio ช่อง YouTube ด้วยนี่สิพี่ออกช่อง YouTube ด้วยครับ ครับไอ้ปิดคลิปให้ผมเนี่ยครับอาจารย์
เป็นแนวไหนล่ะ
ปิดเนี่ยอะไรก็ได้ครับก็ฝากฝากเด้อ
ก็การเจริญพุทธมนต์และก็การสวดธรรมจักร
ก็ว่า ปิดคลิปให้ผมเนี่ย
ผมผมบ่ฮู้จักสิว่าจังไดแล้ว
กับปวัตนสูตรก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ๋อเราบอก <laughs> โอ้ยคลิปนี่ เพิ่นออกหลายเนาะ
อันดับต่อจากนี้ไป
ไอ้ทางช่องไอ้
ก็จะได้
YouTube ด้วยพี่น้องเด้อติดตามไว้นะครับฝากติดตาม
กินเลยครับเวลา
มีการแสดงพระธรรมเทศนาแห่ง
ครับเจ้าจังหวะกันนะครับขอบคุณหลายนะครับไอ้อาจารย์จอย
เพื่อให้ครบถ้วน